สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 5 ของทริป Georgia นะครับ เมื่อคืนเราก็ขึ้นมา Mestia สำเร็จนะครับผมสมบุกสมบันมากเลยนะครับ อากาศก็หนาว ขาวโพลนเต็มไปด้วยหิมะนะครับผม บ้านเกสต์เฮาส์ที่เราพักก็น่ารักมากๆเลยครับผม แต่จะให้ดูอะไรนะครับ คือเมื่อคืนน่ะ เราซักถุงเท้าใช่ไหมแล้วเราก็เอาไปตากข้างนอก <laughs> คือผมก็คิดว่าเฮ้ยมันจะแห้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็แห้งนะครับ แข็งเลยเนี่ย <laughs> โหเนี่ยตัวเอง มีน้ำแข็งเกาะด้วย <laughs> ตายตายตาย แห้งนะครับ แข็งเลย <laughs> โอเคนะครับ วันนี้เราก็ จะไปทัวร์เที่ยวในเมือง Mestia นะครับผม ก็ เป็นเมืองที่คนไทยชอบมาเที่ยวมากเลยนะครับผม ว่ามันมีหิมะนะครับ ได้เล่นหิมะได้เล่นสกีกันนะครับผม แต่คือตอนนี้ยังหนาวมากเลย ไม่อยากตื่นเลย
เมื่อคืนมาถึง Mestia เป็นคืนที่ยากลำบากมากๆครับ อากาศหนาวเข้ากระดูก ถนนเต็มไปด้วยน้ำแข็ง ที่พักห่างจากศูนย์กลางร้านอาหารและอยู่บนเนินเขา เดินไปไม่กี่เมตร ก็ต้องลื่นล้มไถลเป็นพักๆ ต้องตัดสินใจกินมาม่าที่พกมาเลยครับ ออกไปหาร้านอาหารไม่ได้เลย Mestia เรียกว่าเป็นเมืองบนเทือกเขาคอเคซัสอย่างแท้จริงครับ อยู่บนความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 1,500 เมตร อยู่ในภูมิภาคที่เรียกว่าสเวนติ ห่างจากซุกดีดีที่เราไปเที่ยวมาราวๆ 128 กิโลเมตร ทางตะวันออกเหนือสุดขอบหากดูในแผนที่นะครับ ความจริงแล้วเลยขึ้นไปไม่กี่สิบโล ก็จะถึงพรมแดนรัสเซียแล้วนะครับ ช่วงฤดูหนาวแบบนี้ เมืองนี้เป็นอีกจุดมุ่งหมายสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเล่นสกีกัน ยิ่งติดกับรัสเซียด้วยแล้ว นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นชาวรัสเซียซะเยอะเลยนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวสถานที่สำคัญติดระดับ UNESCO World Heritage Site เลยนะครับ นั่นก็คือหมู่บ้านโบราณ Ushguli ครับ ยังไงก็ยืนยันคำเดิมนะครับว่า ถนนที่นี่ extreme มาก ๆ เลยครับ ยิ่งเทปนี้มาเที่ยวช่วงฤดูหนาวด้วย หากไม่ชำนาญทางภูเขาหิมะแบบนี้ จ้างคนขับรถเถอะครับ
โอเคครับเราก็ขึ้นเขามาถึงหมู่บ้าน Ushguli นะครับ ตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านที่เรียกว่าเป็นหมู่บ้านมรดกโลกเลยนะครับโอ้ก็สมควรให้มรดกโลกครับผม นี่แบบโหอยู่บนเขาเลยนะครับ ถ้าจะสังเกตนะ หมู่บ้านเนี้ยจะเต็มไปด้วย tower เต็มไปด้วยเป็นหอคอยเป็นป้อมสังเกตการณ์นะครับผม ตอนนี้พูดอะไรไม่ออกเลยครับ หนาวมากเลย เดี๋ยวเราไปเดินชมกันดูดีกว่าครับผม โอเคนะฮะครับ เป็นไงบ้างที่รัก สบายดีสบายดีตื่นเต้น ข้างบนมีเกสต์เฮาส์ด้วยนะฮะ คือ มีคนอาศัยอยู่นะฮะ ท่ามกลาง หุบเขา คือไม่อยากเรียกว่าหุบเขาดีว่ามันอยู่บนภูเขาเลยครับผม เอาจริงนะ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะมีคนอยู่นะฮะ สภาพแบบโอ้โห อันนี้ถ้าใคร ได้เล่นเกม Resident Evil นะฮะ จะรู้เลยว่า สภาพอาจจะคล้ายๆกันเลยนะฮะ ภาคล่าสุดนี่แหละ แต่ก็สวยงามดีนะฮะ โอ้ยน้องหมา เป็นไง ที่นี่ เอกลักษณ์ที่ ไม่ว่าทุกแห่งใน Georgia เนี่ย จะรกร้างแค่ไหนก็ยังต้องมีหมานะฮะ จะบอกว่าการเดินก็เดินลำบากอยู่นะครับ ตรงหิมะไม่ได้ลำบากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าอาจจะพื้นลื่นนะ พื้นที่เป็นน้ำแข็งนะครับ ก็อาจจะลำบากหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดถ่ายอยู่แล้วล้มก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ <laughs>
หมู่บ้านนี้ถูกสร้างขึ้นราวๆศตวรรษที่ 9 ถึง 12 ครับ จุดเด่นที่สังเกตคือ จะเห็นป้อมหอคอยสังเกตการเยอะมากๆ ว่ากันว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อต้อนรับการประพาสของ Queen Tamar the Great ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้ามาอยู่หรอกครับ ความจริงที่เที่ยวตรงนี้จากที่คุยกับมีแรป หมู่บ้านนี้คนมาเที่ยวช่วงที่หิมะไม่ตกจัดขนาดนี้ครับ ราวๆฤดูใบไม้ผลิครับ น่าเที่ยวที่สุดครับ
ต้องบอกว่าหน้าหนาว อย่างนี้แอบเดินยากหน่อยนะฮะ ต้องค่อยๆเดินนะฮะไม่นั้นมันจะลื่นนะฮะ โอเคครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น ซูป้านะครับ หรือเรียกว่า ตามา Tower นะครับจากที่อ่านเนี่ยก็คือเหมือนเป็น Winter Residence นะครับของ Queen ทามามหาราชนะครับผมก็คือหมายว่า ช่วงหน้าหนาวก็คือมาพำนักณหมู่บ้านตรงนี้นะครับ ก็จะมีการสร้าง Watch Tower จากที่เห็นจาก สภาพหมู่บ้านนะครับผม จะเห็นว่ามันมี Watch Tower มี Tower เยอะมากเลยครับ คือเป็นหลักฐานทางยุคกลางที่แสดงว่า มี ราชวงศ์มีคิง แล้วก็มีคนมาอยู่อาศัยหรือสร้างเป็นแบบเหมือนเป็นลักษณะหมู่บ้านที่พำนักของทางทามาเดอะเกรทนะครับผม โอ้เดินทุรักทุเลมากเลยนะฮะโอ้ คงอาจจะไม่ไปข้างในหมู่บ้านที่เป็น tower เยอะๆนะฮะ เรามาดูแค่ตรง ทามา Tower ซูป้านะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็ ขึ้นถึงแล้วครับผม
การขึ้นป้อม tower ตรงนี้ ผมขึ้นคนเดียวนะครับ ขวัญเดินขึ้นมาไม่ไหวครับ เพราะทางมันลื่นมากๆ และ อากาศก็หนาวมากๆเลยครับ
โอเคครับ เรามาถ่ายวิวกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดีกว่าฮะ ผมว่า น่าจะเดินยากแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะเหมือนที่หมู่บ้านที่เราเข้ามานะฮะ วิวสวยมากครับผมให้เลย ดี มันยากตอนลงเนี่ยแหละครับผม โถเอ้ย มันยากตอนลงนี่แหละ โอเค ลงมาแบบถลายลื่น โอ้ย หลายช็อตเลย แต่ก็ลงมาได้นะฮะ โอ้ โอเค What is your name?
My name is Merab,
คนนี้คือ Yeah, your name is Mirab, yeah.
driver guide from Georgia.
Yeah, they were guy from Georgia, yeah. And now you can see the road and the view that's so extreme and many many turbulence, yeah. โอเคครับ ถ้าสนใจอยากจะมาลุยเทือกเขาคอเคซัสคอเคซัสนะครับผม สามารถติดต่อได้เลยนะครับ นี่เลยมีแรป right yeah มีแรปพร้อมบริการให้คุณนะครับ ดูนะครับ นี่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 ประจนนะครับหิมะโอเค โอเค very good, yeah, very good driver, okay, and guide tour, okay.
โอเคครับ มาถึง EP ที่ 5 แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะย้ายช่องกันนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งใน description เทปนี้นะครับ ว่าย้ายไปไหนกัน รออัปเดตกันนะครับ
ไวน์โคตรถูกเลย ไวน์ถูกมากๆนะครับ เยอะไวน์ถูก
เอาแบบไหนดีคะเขามี
เหรอ โอเคครับสำหรับที่ต่อมาก็คือ <laughs> ที่พักเราครับ <laughs> โอ้โซนที่พักเรานะครับ เป็นเกสต์เฮาส์จริงแต่แบบวิวสวยมากเลยครับ สุดยอด ไม่ไหวครับ วันนี้จบจากหมู่บ้านนะครับผมก็ ตัดสินใจกลับมากันครับ กินข้าวแล้วกลับมาเดินเล่นในหมู่บ้าน Mestia เนี่ยนะครับผม ก็คือ เดินทางมา 4-5 วันแล้วก็แบบเดินทางไกลโหไปหลายที่นะครับ จาก ทาบิซี่ คูไทซี่นะครับ โหแล้วก็ไปจุดพรมแดนตุรกี ถือว่าไปกันสมบุกสมบันเราขึ้นมาตรงนี้อีก โอ้ยถือว่าเดินทางเหนื่อยครับ วันนี้ก็คือขอพักบ้างครับ ขี้เกียจถ่ายคลิปแล้วครับ <laughs> นั่นแหละฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางออกจาก Mestia กันนะครับผม โอเคไปเมืองอะไรกันเดี๋ยวรอดูกันนะครับผม
ครับผมอย่างที่แจ้งไว้ตามที่ก่อนใกล้จบคลิปนะครับ ว่าเดี๋ยวก็อยากเที่ยวเดี๋ยวจะย้ายช่องกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทางช่อง Two Boost Channel นะครับ ที่ให้เผยแพร่มาถึง 5 EP เลยนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ หากใครสนใจจะทำ voice over ในคลิปต่างๆ ก็สามารถเดินเข้ามาที่ Two Boost Studio ที่เมืองเอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง location เป็นลิงก์อยู่ในช่อง description นะครับผม สำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไว้ติดตามกันในช่องใหม่ของก้ออยากเที่ยวนะครับ